สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ คลิปนี้เนี่ยเราก็จะพาเพื่อนนั้นมาทำคลิปกับการกักตัวหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับ เพื่อเป็นการระงับการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นั่นเองเนาะ ซึ่งการอยู่บ้านก็ถือว่าเป็นการหยุดเชื้อที่ดีที่สุด แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็ต้องมีธุระออกไปทำข้างนอก อย่างเช่นวันนี้เนี่ยใหม่ก็กำลังจะออกไปที่ห้างสรรพสินค้า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการป้องกันตัวเองในการที่จะทั้งรับเชื้อแล้วก็แพร่เชื้อด้วยนะฮะ ก็จะปกป้องตัวเองโดยการพกนี่เลยหน้ากากอนามัยเชื่อว่าทุกคนต้องมีนะครับ แล้วก็อีก สอง ตัวที่ใหม่พกนะครับ นั่นก็คือ Hand Wash Gel แล้วก็แอลกอฮอล์สเปรย์เองนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากดีมีนะครับ ตัว Hand Wash Gel เนี่ยก็จะมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย ตัวนี้เนี่ยใหม่ก็จะใช้ตอนที่เวลาออกไปข้างนอกเนาะ แล้วก็เราหาห้องน้ำไม่ได้ ซึ่งบางทีห้างสรรพสินค้าหรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยเขาปิดเนาะ เราต้องการอยากจะมีการล้างมือด้วยสบู่เนี่ยหาไม่ได้นะฮะ ก็แนะนำตัว Hand Wash Gel ตัวนี้เลยนะฮะ มันช่วยในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการถนอมมือด้วยนะฮะ ไม่ทำให้มือเนี่ยลอกแล้วก็เป็นขุยด้วย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือแอลกอฮอล์สเปรย์ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ช่วยในการฆ่าเชื้อต่างๆได้ด้วยนะครับ เวลาเราไปตามสถานที่ต่างๆที่ต้องไปหยิบจับของใช้ส่วนร่วมกับคนอื่นนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลย ฉีดไปตรงบริเวณของที่เราเนี่ยจะหยิบจับนะฮะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เราพกผลิตภัณฑ์ที่ปกป้องการติดเชื้อโควิด สิบเก้า แล้ว เดี๋ยวเราไปห้างสรรพสินค้ากันเลยดีกว่าครับตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราก็มีการทั้งกดลิฟต์แล้วก็สัมผัสกับประตูที่ใช้ร่วมกับคนอื่นเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาล้างมือนะฮะด้วยเจลแอลกอฮอล์ของดีมีนะครับเจลแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยแห้งเร็วนะฮะ แล้วก็ไม่ทำให้มือของเราเนี่ยเป็นขุยหรือว่าลอกอีกด้วยนั่นเองนะครับอ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้ากันเลยดีกว่าครับเดินทางมาถึงที่ห้างแล้วนะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้เนี่ยก่อนที่เราจะเอารถมาจอดเนาะเราก็ต้องมีการรับบัตรจอดรถก่อนนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเชื้อโรคมันจะติดมาด้วยหรือเปล่านะครับ ก็ต้องมีการทำความสะอาดนะฮะโดยการฆ่าเชื้อ Hand Wash Spray ตัวนี้เองนะครับตัวสเปรย์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้มือของเราเนี่ยรู้สึกการระคายเคืองอีกด้วยปะเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อของกันดีกว่านะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะออกจากรถเนี่ย อย่าลืมครับใส่แมสด้วย ก็มาที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยเราก็ต้องมาหยิบจับพวกตะกร้าหรือว่ารถเข็นต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นเราก็มาปกป้องตัวเองนะครับด้วยการฉีดสเปรย์ ก็ตอนนี้ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะขึ้นรถเนี่ยเราก็ต้องมา ทำความสะอาดมือนะฮะหลังจากที่เราไปจับทั้งรถเข็นแล้วก็ราวบันไดแล้วก็สิ่งของต่างๆนะครับ เดินทางกลับมาถึงที่คอนโดแล้วเนาะไปซื้อของมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็รีบไปรีบกลับนะฮะเพราะฉะนั้นใครที่อยู่คอนโดหรือว่าอยู่บ้านแล้วมีธุระออกไปข้างนอกเนี่ยก็รีบซื้อของหรือว่ารีบทำธุระแล้วก็รีบกลับมาบ้านด้วยละกันนะฮะแล้วก็อย่าลืมปกป้องตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแล้วก็ช่วยในการทำให้เราเนี่ยรู้สึกถึงความมั่นใจกับการปกป้องเชื้อไวรัสต่างๆด้วยนะฮะก็แนะนำนี่เลยผลิตภัณฑ์จากดีมีนั่นเองสองตัวนี้นะฮะเป็นตัว Hand Wash Gel แล้วก็ Hand Wash Spray เองนะครับก็เป็นตัวแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ราคาถูกด้วย สามสิบเก้า บาทเท่านั้นยังไงใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อกันได้แล้วกันนะครับอ่ะสำหรับครั้งหน้าใหม่จะพาเพื่อนเนี่ยไปทำอะไรกันอีกอย่าลืมติดตามกันด้วยวันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ